ให้สามแต่หินเด้ออาย
กา
ให้สามแต่หินเด้ออายใจเจ้าอย่ามาอายสองสามมีเสียลมพัดที่ที่ตาละลีละลินตินลินตีตาละลีละลินตินลินตีตีตาละลีละลินตินลินลินตินลินตินลินตินหัวใจอีสินแม่นฮักฟัง
<laughs> ฉันบาเป็นเนาะ ปากน้อยๆไหม
อันนี้หนูซ้อมมาทั้งวันเลยนะคะ
ใช่ไหม
หนูซ้อมแค่
เอ้ยเป็นตับปลาไม้แล้วดีใจนะแบบนี้
ลินตีตาละลีละลินตินลินตีตีตาละลีละลินติน ลินตินลินตินลินตินหัวใจสินแม่นฮักพัง เอ
เพลงใหม่กำลังหา คนทำให้อยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้
อาจารย์บิ๊กคิวเต็ม
ให้พี่บิ๊กพี่บิ๊กคิวยาวเลยครับกะรออยู่นะครับ สร้างไปเพลงพอกับลูกละ อยากให้อีหลามีผลงานหลายๆสะสมไว้
บนรถไฟ ดังไกลเทียบสถานีลาแล้วพี่ชั่วชีวิตอย่าผ่านมาเจอสุขเธอจ้า วันวิวายินดีนำเด้อให้ความรักเขากับเธอปานไกล กี่เกอกี่เด้อ
<laughs>
ขัดห้อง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 แหงแหงให้มันแทงหัวใจแต่น้องคนเดียวเที่ยวแต่เดียวสังหลอดหน้าต่างรถไฟสาวอุบลลาจากคนละภูเขาหลายใจได้ยินเสียงล้อรถไฟ กระแทกแดกดันเข้าไปเตาะดังใส่ชื่อกระชักปูนปูนชื่อกระชักชื่อกระชักปูนปูนชื่อกระชักชื่อกระชัก
เดี๋ยว
ให้สามจะหินเด้ออาย
สวัสดีจ้า
ให้สามจะหินเด้ออายใจเจ้าอย่าหมายสองสามมีเสียลมพัดที่ที่ตาละลีละลินติน ลินตีตาละลีละลินตินลินตีตีตาละลีละลินติน
แบบนี้เพิ่นตื่นนั่นเพิ่นตื่นปุ๊บมือหน่อยๆบ่สิ
เพราะว่า
เอ๊ะมา สิ
เออ
มือหน่อยๆมือลิงหน่อย
หนูชอบหนูชอบรูปนี้ที่สุด
แม่งโลกของพึ่ง อ๋อ
ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อ
อีหล่าลองลองขี้สูงกว่านี้อยู่
เนื้อคู่ ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่
เออ
น้องนั่งขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง
เอาตอนนั้นด้วย